นั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ไม่เคยไลฟ์เลยนะคะก็อยากจะลองดูว่าถ้าไลฟ์แล้วมันจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะนะคะตอนนี้กำลังรอเข้ารายการนะคะเดี๋ยวเราอยู่กับคุณแอนนานะคะแล้วก็น้องพุดเดิ้ลนะคะ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ลองดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
มันไม่ใกล้สิ
มันใช้ได้จริงๆมันใช้ได้จริงๆ
มันใช้ไม่ได้ไม่มีใครดูเลย
<laughs> มันไม่มีคนดูเลยมันไม่มีคนดูเลยงงมากแล้วคนไปไหนหมดอ่ะ
มาสัมภาษณ์ข่าวเร็วๆจะได้แบบมีประเด็นลงคลิป
มีประเด็นอะไรบ้างแอนนาล่าสุด
ก็ประเด็นแรกเลยเรื่องที่โบกัสไปกินในแบบหนุ่มชื่อดังกับดาราหนุ่มอีกคนหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย ล่าสุดเลยพูดได้
อันนี้พูดได้ไหม เออพูดเลย
ไม่ล่าสุดฉันไปซื้อผู้ชายมาแล้วก็
แล้วไปชนใช่ไหม
ไปชนกับเขาเล่าให้ฟังว่าผมเคยกินกับพระเอกหนุ่มคนหนึ่งซึ่งพระเอกคนนั้นเนี่ยฉันตกใจมาก
อ่ะ ครบ 10คนเดี๋ยวพูดชื่อเลย
โอ้ย <laughs> พูดไม่ได้อีดอก
อีดอกเข้าสตูแล้ว
เอาเหรอ พูดไม่ได้อุ้ยมีแอนนามีคนมาดูแล้วว่าแอนนามีคนมาดูแล้วว่าแล้วเรื่องกินกับพระเอกไม่ฉันไม่ได้กินกับพระเอกแต่ฉันกินกับผู้ชายของพระเอกคนนั้น
อุ๊ย
เข้าใจไหม
มีข่าวส่งมาทางบ้านอีกแล้ว
เอาเหรอว่า
ส่งค่าแชร์ด่วน เขาเปลี่ยนได้แล้วเมื่อไหร่จะโอน
แอนนาเหรอ งงนะแอนนาเปียแชร์นะเฮ้ยมีคนเข้ามาดูด้วยอ่ะ
วันนี้ใส่ชุดแดงด้วยอ่ะ
วันนี้ใส่ชุดสีเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ไม่ได้ใส่สีแดงนะคะใส่เลือดหมูนะคะเดี๋ยวคนโยงนะคะเดี๋ยวดราม่านะคะ
อย่าดราม่าใช่ไหม
เมื่อวานใส่เหลืองแล้ววันนี้ใส่แดงกูกลัวช่วงนี้ใส่สีอะไรแล้วมีปัญหาไปหมด
อ๋อ แค่สีเสื้อก็ยังโดนเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยมีโบกัสพี่แม็กคืออะไรวะ โบกัสกินพี่แม็กอ้าวมันว่ากูกินผัวมึง
กินพี่แม็กไม่ได้กินโบกันได้กับพุดเดิ้ล
ไม่ได้กิน เดี๋ยวไปเข้ารายการก่อนทุกคนค่ะ
มันก็วางกล้องแต่ตอนเราไลฟ์สดตลอดเนี่ยมันก็วาง
เดี๋ยววางไปยาวๆเลยแอนนาแล้วกลับกล้องไงวะแอนนา
แอบถ่ายในสตูอย่างเงี้ยเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราจะวางให้คุณผู้ชมดู
มันยังพูดทีเดียวมั้ย
ใครนะ
มีน้ำจากเทือกเขาพนมเบญจาเนี่ยไหลเข้ามาท่วมนะเบื้องต้น
ทีเดียว
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
มีพี่น้องประชาชนนะประมาณ15 คนบ้านเรือน4 หลังที่รับผลกระทบนะเขาบอกตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจริงๆในช่วงบ่ายเริ่มจะเห็นละว่าน้ำในคลองมันเริ่มจะเอ่อล้นมาและประมาณสักช่วงหัวค่ำนะมันไหลแรงมากไหลเชี่ยวมากนะ เข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นจุดที่มันท่วมซ้ำทุกๆปีแล้วน้ำจากเทือกเขาพนมเบญจาเนี่ย จะไหลไปรวมกันที่บริเวณคอสะพานนะฮะเป็นคอสะพานกลับนะฮะชาวบ้านตลาดเก่ากระบี่เนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้ก็ต้องแยกย้ายกันคือขนของก่อนนะขึ้นที่สูง
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้ารายการ เข้าใจปะ เราฟัง
แล้วก็แยกย้ายไปนอนกันที่ที่ปลอดภัยก็เห็นว่าทางจังหวัดก็สร้างจุด
วันนี้ มีข่าวแซ่บๆเต็มเลย เช็ดหน้าจอ
เป็นน้ำจากเขานะ
นี่เดี๋ยว
สีขุ่นแบบนี้นะครับแล้วประกอบกับเมื่อคืนที่ผ่านมามีน้ำทะเลหนุนด้วยก็เลยเกิดภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะตอนนี้ทางจังหวัดก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วนะครับ
ต้องตามอย่าเพิ่งไปไหนนะ มีข่าวแซ่บๆเต็มเลย เมามาก
น้ำภายในคลองกระบี่ใหญ่ที่บ้านตลาดเก่านะครับ ตอนนี้ก็ได้เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนล้นตลิ่งนะฮะล่าสุดล้นคอสะพานล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเบื้องต้นตอนนี้รับแจ้งมีคนติดอยู่ภายในจุดน้ำท่วม8คนกู้ภัยต้องนำเรือยางลุยน้ำเข้าช่วยเหลือแล้วนะครับด้านเจ้าหน้าที่งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองกระบี่ก็พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างเข้าช่วยขนย้ายสิ่งของชาวบ้านบริเวณชุมชนพระพลากว่า100หลังคาเรือนไว้ที่ปลอดภัยแล้วนะครับไปที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศเตือนภาคตะวันออกและภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักนะครับรวมถึงกทมจะมีฝนตกหนัก
คุณเข้ามาดูได้เลยค่ะ จะบอก
60% ของพื้นที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับและก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งพายุระดับ 3 พายุโซนร้อนนางกาบริเวณอ่าวตังเกียกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกคาดว่าจะเคลื่อนผ่านอ่าวตังเกียเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในวันนี้นะครับ 4 ตุลาคม
พี่เดินฝากเลยนะ
โดยจะมีผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ฝากแบบให้มัน ได้มุมหน่อยนะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นทุกๆภาคเลยนะครับจะมีฝนตกหนักร้อยละ
พี่เดิน ฝากแบบตั้งให้มันได้มุมอ่ะ ฝากแบบตั้งให้เป็น นะ
60-80 ของพื้นที่จะมีเพียงแค่ภาคเหนือเท่านั้นนะครับจะมีฝนตกประมาณร้อยละ
อะไรด้วยอะไรด้วยอะไรด้วย
20ของพื้นที่ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนร้อยละ
ไลฟ์ส่งมาเลยไหม
60 ของพื้นที่ก็เอามาเตือนภัยกันไว้ในเรื่องของสภาพฝนฟ้าอากาศครับ
ช่วงนี้เนี่ยเราต้อง
ไลฟ์ยัง
เตรียมร่มนะฮะสำหรับการเดินทางออกจากบ้านนะฮะแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจด้วยเพราะว่าอาจจะ
อะไรเขียนเลย
เกิดเรียกว่ารถติดนะฮะการจราจรติดขัดก็ได้นะครับที่เดินทางจะเข้าแต่ว่าก็เห็นว่ามีแต่จ่อยลูกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ ที่ตกหนักสุดๆจะเป็นภาคใต้นะฮะภาคใต้ทั้งสองฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะฮะภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นที่ประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงและก็สงขลาถ้าเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะเป็นพื้นที่ของระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ
ครับ
80 ของพื้นที่ก็ภาคใต้นี่ก็จะหนักหน่อยภาคใต้ภาคตะวันออกแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
ช่วงนี้ครับได้เวลาของข่าวบันเทิงครับคุณโบกัสคงนารมณ์นะฮะ
เดี๋ยวรอข่าวบันเทิงนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะและเมื่อวานนี้ดิฉันได้มีโอกาสไป
ค่ะ
ลงทัวร์ลง
ค่ะ
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับข่าวบันเทิงนะคะช่อง JKN นะคะ
นะคะเรียกว่าเหนื่อยหอบกันเลยทีเดียวเพราะว่าทัวร์ลงทั้งวันทั้งคืนกับดราม่าประเด็นที่ว่าหนังลูก
สวัสดีค่ะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ขึ้นอยู่ใน Twitter แล้ววันนี้นาก็เลยจะมาเคลียร์ให้กับผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งในรายการแบบ Exclusive มากๆค่ะ
ช่วงหน้าทราบกันเลยแน่นอนค่ะว่าใครคือนางลูกที่แท้จริงค่ะ
ครับพักสักครู่เดียวครับช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะฮะกับข่าวบันเทิงกับคุณแอนนาและคุณโบกัสครับ
พูดได้ด้วยเหรอ ไม่พูดปะ ต้องพูดตัวกับตัวคอ
พิธีกรสาวสวัสดีทุกๆคนนะคะสู้ๆค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
พี่ของโบกัสอะมันไม่มีเสียงเลยอะพี่
ได้ยินไหมไม่ได้ยินเหรอ
พี่เลพูดหน่อยได้ไหมคะ
ไอ้ยานาอยาก
รับบทนักข่าวสาว
ฮัลโหล
พิธีกรสาวแม่นอนดึกตื่นเช้าสุดใช่ค่ะ
ฮัลโหลพี่เล ของหนูไม่มีเสียงเลยเดี๋ยวนะพี่ได้ยินไหม
ไม่แล้วมันจริงไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล test test
วันนี้มาอ่านข่าวกันนะคะตั้งกล้องหนึ่ง
ข้างบนได้ยินไหมคะได้ยินเสียงหนูไหม
หนูไม่แน่ใจหนูไม่มีกองหรือเปล่า
สวัสดีพี่พิมพ์นะคะ
ได้ยินไหมแอนนาได้ยินไหม
ฮัลโหลได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินค่ะอันนั้นได้ยินค่ะโบกัสไม่ได้ยินคนเดียวค่ะ
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะค
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
อันนั้นได้ยินค่ะของโบกัสเสียค่ะ
ะ นางลูบนางโลมนางคัน
เห็นปะเห็นปะ
มีนะ
เห็นเห็น
เห็นด้วยหรอได้ยินปะ
เห็นจ้าได้ยิน
โอ้ทัวร์ลงปะ
ไม่ลง
พี่ได้ยินไหมคะ ได้ยินแต่เสียงเบามาก อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังจากหัวนาก็ได้
เดี๋ยวฉันจะกิด
ค่ะโอเค คุณเลือกตั้งก็ได้ไหม ไม่เมื่อยหรอ
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวสุดท้าย
ข่าวบันเทิงวันนี้นะฮะเรื่องแรกเลยนะเป็นเรื่องราวของดราม่าอะไร
ดราม่า ทัวร์ลงกับแฮชแท็กนางลูบที่เกิดขึ้นอยู่ในทวิตเตอร์เกิดมาจากตั้งแต่แอนนาไปสัมภาษณ์นางงามท่านหนึ่ง
ฉันก็ซวยสิ
อะไรนะ
ฉันก็ซวยสิ
ไม่หรอก
หลังจากวันนั้น
จริงๆเราไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เอาเลย
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
จริงๆแล้วมี
เอาเหรอ ขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมคะ ขอยืมปากกาเพิ่มได้ไหมคะ
คือมีดราม่าไม่มีอะเหลือเรื่องนางลูกไม่มี
ไอ้ต้องถามแอนนาว่าใครนะแอนนา
เถียแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยจบในรายการ
เนี่ยเดี๋ยวพูดอีดอก
ไม่พูดสัญญา
พูดไลฟ์อยู่ไม่เห็นเหรอ
<laughs>
ไม่พูดจริงๆ
มาเข้ารายการนะคะ
อย่าพูดแทรกค่ะ ฉะนั้น
คุณเดินเอาข้อมือใส่ออกอันนั้นลูก มันดูเยอะแยะไปแล้ว
คือเรื่องกล้องฉันเห็นไหมล่ะเห็นนะคะ มาละ
ข่าวเที่ยงบันเทิงนะ หรือว่าข่าวบันเทิงเที่ยง
ต่างๆก็มัน
กลับมาพบกับทันข่าวเที่ยงบันเทิงนะฮะอยู่กับแอนนาค่ะ
แล้วก็อยู่กับ Bogus Suptar นั่นเองค่ะนะคะบอกได้เลยว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนที่หลายๆคนรอให้เจ้าตัวออกมาเคลียร์วันนี้เจ้าตัวอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะนะคะ
ไม่คิดเลยนะว่าวันก่อนที่พี่บอกว่าจะไปเข้ารายการแล้วจะมีทัวร์ลงขนาดนี้บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะฮะว่าเรื่องราวดราม่าล่าสุดนี้นะฮะที่มีประเด็นที่ว่าคือเรื่องของเรื่องแอนนาเนี่ยไปเข้ารายการกับน้องซามีน่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการพูดไปกระทบเรื่องถึงเรื่องการ คุณใส่
เรื่องคือจริงๆเราก็ฟังนะเราก็คุยเราก็ฟังแอนนานะคุยมาเรื่อยๆเลยแต่ปรากฏว่าพอเจอประเด็นคุณใส่แค่นั้นแหละก็กลายเป็นประเด็นนี้ที่มีคนกลับไปหยิบยกแล้วก็เอามาโพสต์อยู่ในทวิตเตอร์
แล้วก็ จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นประเด็นที่เราคุยเล่นกันสนุกสนานแต่ว่าความสนุกสนานอาจจะเลยเถิดเลยเกินเลยไปไกล
ค่ะ อ่า อ่า
ทวิตเตอร์ขึ้นว่าใครคือนางลูกดราม่ามันเลยอยู่ที่ตรงนี้
มันก็เลยเป็นแฮชแท็กขึ้นมาเลยแล้วตกลงว่าใครคือนางลูบแล้วมันมีจริงๆหรือเปล่า
เล่านะในมุมของแอนนานะฮะต้องบอกว่าประเด็นนางลูบเนี่ยคือน้องซามิน่าก็
ค่ะ
คิดว่าคนหนึ่ง
ค่ะ
เราก็คิดว่าอีกคนหนึ่ง
เอาเหรอ
ใช่แล้วปัญหาก็คือสรุปคิดไม่เหมือนกัน
คือตอนที่ไปลูบเนี่ยคือแบบว่ามีคนมาลูบซาบีน่าแล้วพอลูบเสร็จแล้วรู้สึกว่านางมีอาการคลื่นไส้จริงๆใช่ไหม
จริงๆซามิน่าท้องเสียจากอาการอาหารเป็นพิษ
อ๋อ
แล้วก็ถึงเวลาเนี่ยน้องก็เลยมีอาการอ่อนเพลีย
ค่ะ
แล้วเอาง่ายๆเลยนะคือมันเป็นเรื่องเมาท์มอยกันในแบบวงในของผู้หญิงหยุ่มหยิม
ค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นขนาดนี้เธอเข้าใจไหม
คือหลายคนก็เลยอยากรู้ไงว่าตกลงแล้วเนี่ยนางลูบเนี่ยอยู่ใน29คนหรือว่าอยู่ใน100คน
จริงๆแล้วนางลูบก็คือดิฉันเองค่ะ
เออจบ
จบ
ไม่ถามจริงว่าใครพูดถึงเขียนได้ไหมเขียนบอกอย่างเดียวเขียนแค่เขียนบอกไม่พูดละ
เล่าให้โบกัสฟังตรงนี้เลยแล้วกันว่าฉันเข้าใจว่าคนหนึ่ง
โอเคโอเค ค่ะ
น้องเข้าใจว่าอีกคนหนึ่งดังนั้นเนี่ย
เข้าใจคนละคนกัน
พอเข้าใจคนละคนกันนั้นมันก็หมายความว่าเสียงมันแตกพอเสียงแตกปุ๊บอาจจะไม่ได้มีใครเล่นของเลยก็ได้
อ่า ค่ะ
นะฮะแต่ในมุมมองฉันว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
จากที่ฉันไปถามอาจารย์หมอดูถ้าใครเคยดูเทปรายการสายบุญเมื่อครั้งก่อนที่เคยออกไปในรายการรีแคปนางงามเคยพูดแล้วว่าแอนนาเคยไปหาหมอดูมาแล้วรอบหนึ่งว่าสรุปแล้วมีคนเล่นของในกองไหมเขาบอกว่าเหมือนอารมณ์ประมาณว่าปีนี้ดาวเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าดาวมฤตยูเข้าครอบงำแล้วก็พระราหูเด่น
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้การประกวดนางงามหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะมีอุปสรรคแล้ว
อื ม
มีความเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าอย่างอาการแบบเครื่องเสียนเวียนหัวจะอ้วกจะเป็นลมอยู่ไม่ได้
ค่ะ มันก็น่าจะมีอยู่แล้วไหมเพราะว่าแต่ละคนก็คืออาจจะนอนดึกแล้วก็พอตื่นเช้ามาพอตื่นเช้าเสร็จก็ต้องมีการทำกิจกรรมที่เยอะแล้วมันอยู่ในจังหวะของพูดถึงวิทยาศาสตร์คุณผู้ชมค่ะจังหวะที่แบบเฮ้ยพอมีคนมาจับแล้วแบบรู้สึกว่ามันเกิดอาการแบบนั้นขึ้นมาทำให้คนที่ได้รับอาการเนี่ย
ฉันว่าอะไรรู้ป่ะ หนึ่
อาจจะคิดไปเอง
งพักผ่อนน้อยสองอาการความเครียดกดดันในการประกวดมันมีความเครียดมันมีความกดดันทำให้หลายๆคนอาจจะคิดแบบในแบบของตัวเองดังนั้นก็ขอไม่เป็นดราม่าแล้วกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม เมื่อวานอย่างแอนนาซามีน่าแล้วก็พี่จี้ก็ได้มีการไลฟ์สดออกมาเคลียร์ประเด็นขอโทษตรงนี้แล้ว ก็อยากให้ทัวร์ทุกอย่างก็ได้จบลงทั้งหมดต่อไปนี้ซามีน่าก็เดินหน้าแล้วก็ทำงานต่อเพราะน้องก็ต้องการที่ยืนในวงการเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ยังไงก็ต้องกราบขอโทษแฟนๆทางบ้านด้วยนะฮะสำหรับตัวดิฉันเองด้วยแล้วก็น้องซามิน่าพี่จี้
ค่ะ
ที่แบบเป็นทำให้เกิดประเด็นทวิตเตอร์นางลูบเกิดขึ้น
ก็ถือว่าตอนนี้เคลียร์แล้วนะ
แต่จริงๆเนี่ยประเด็นนางลูบเนี่ยเบามากเลยนะเมื่อเทียบกับ
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
อีกประเด็นที่ฉันจะพูด
อ่ะพูดมา
ไม่ได้
เอา คือจริงๆเราคุยกันก่อนเข้ารายการเมื่อกี้มันเป็นประเด็นที่ไม่สามารถออกอากาศได้ถ้าออกอากาศเราสองคนก็อาจจะโดนฟ้องได้ใช่ไหม
จริงๆมันมีประเด็นที่น่ากลัว ถูกต้อง
เพราะว่ามันมีหลักฐาน
อะไรอ่ะ
มีคลิปเสียงใช่ไหมเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดแล้วไม่พูดพอจบเอาเป็นว่าจริงๆมันมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะฮะนอกจากประเด็นนางลูบเรามาโฟกัสเรื่องอื่นกันดีกว่าเข้าข่าวต่อไปเลย
เอาเหรอ แต่ยังมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะแอนนาค่ะน้องออยปิยธิดาหนึ่งในผู้เข้าประกวด Miss Universe 2020 นางก็ได้มีการออกมาโพสต์
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวแล้วก็ได้มีการเหน็บแนมน้องซามีน่าคือเรื่องราวที่เขาบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใด คืออย่าเอาความ เป็นห่วงของคนอื่นมาพูดทั้งที่เป็นเรื่องจริงก็ไม่รู้คนที่โดดเด่นกว่าอาจจะรู้สึกยังไงเล่นของพิสูจน์ได้ไหมไม่รู้แต่นิสัยคนเราพิสูจน์ได้ทันตาเห็น
คือต้องบอกก่อนว่าออยก็มีสิทธิ์ที่จะมาโพสต์ protect ตัวเองเพราะว่าในการพูดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเราพูดไปกระทบนางงามท่านอื่น
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นนางงามท่านอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะออกมา protect ซึ่งนางงามเนี่ยออกมา
มีสิทธิ์
protect ตัวเองประมาณน่าจะมากกว่า10คน
ก็มีคนออกมาโพสต์
คือทัวร์ลงหมดเลยโบกัส
ไง จริง
วันนั้นน่ะมันมีน้องกวางด้วยนะน้องกวางคือยืนสวดมนต์ใช่ปะ
ค่ะ เออ
ก่อนเข้าประกวด
ค่ะ
คนก็ไปโยงว่ากวางแน่นอนใช่กวางแน่ๆ
ถ้าคือคนเราเวลาประกวดมันก็ต้องมีการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเวลาขึ้นเวทีแล้วก็ยกมือแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะโบกัส
เออค่ะ
ฉันก็เล่นของ
เออ
ฉันเล่นของแบบอารมณ์แบบว่าของสายขาวของสายมูฉันก็ต้องทำ
คือสายมูสายขาวคุณผู้ชมค่ะอย่ามองว่าเป็นเรื่องของการเล่นของมันเป็นการทำให้เรามีความมั่นใจอย่างเวลาที่เราจะเข้าหน้าจัดรายการแล้วก็ยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีขอให้คนดูรายการเยอะๆขอให้ยอดแชร์เยอะๆ
มันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น อ๋อไม่นะ ไม่นะ
เออ
เวลาฉันทำงานทำอะไรฉันจะโทรหนึ่งฉันไหว้พระไม่รู้กี่บท
เออ
ขอทุกหลวงพ่อขอทุกที่คือต้องบอกก่อนว่าประเด็นเล่นของมันมีสองแบบ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ตัวเองรู้สึกดีมีความมั่นใจกับอีกประเด็นคือทำให้คนอื่น
อ่า
ไม่ดีทำให้คนอื่นต่ำลงทำให้คนอื่นรู้สึกแย่แต่ฉันว่าในมุมของฉันเนาะ
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
มันแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะฮะแล้วก็มีความเชื่อว่าอะไรก็ตามกฎแห่งกรรมมันแน่นอนเสมอ
แล้วแต่ว่าใครจะมองแต่อย่างที่น้องออยออกมาโพสเนี่ยก็มันมีคอมเมนต์นะเขาบอกว่าแล้วเธอได้ไปลูบซามีน่าไหมเขาบอกว่าเขาก็ลูบนะแต่เขาบอกเขาน่าจะลูบคนที่สามเพราะว่าในข่าวเขาบอกว่าคนที่หนึ่งคนที่สองเป็นคนลูบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก ถ้ารูปก็รูปทั้งกองฉันว่า
ก็ลูบเป็นไงบ้างโอเคไหมเออ
เหมือนฉันรูปหล่อนโบกัสเป็นไงวันนี้โบกัสอย่างเงี้ยล่วงไหม
เดี๋ยวก็ขึ้นไปไม่ร่วงเลยอะไรเงี้ยนี่ไงคุณผู้ชมค่ะก็ออกมาโพสต์ร่ายยาวขนาดนี้นะคะแต่จริงก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเพราะว่านี้นางก็โพสต์อาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของนางด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนนางก็บอกว่าทำไมเอาความสงสารมาพูดต่อหน้าสาธารณะซึ่งนางก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกัน
เออแค่นั้นแหละจบ เอาจริงๆนะประเด็นที่สัมภาษณ์ในรายการวันนั้นมีทั้งซามีน่าชื่นชมนางงามชื่นชมเพื่อน
ค่ะ
อีสัตว์อัด
นางงามแล้ว
ค่ะ
รายการอยู่
ก็เรื่องที่น้องดีใจตอนที่อาแมนด้าได้มงกุฎเนี่ย
อัดรายการอยู่
ค่ะ
ก็ออกมาแก้ไขแก้พูดแก้ตัวหมดทุกอย่างแล้ว
อัดรายการอยู่อีสัตว์
คือพูดทุกอย่างแล้ว
แต่ คนไปโฟกัสเรื่องของการลูบนางลูบเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่คนอยากรู้ว่าสรุปแล้วคือใคร
อืม คือเป็นใครก็ต้องมีการร้อนตัวสักนิดนึงแหละว่าเฮ้ยเธอรูปหรือเปล่าฉันรูปหรือเปล่าเราก็ไปรูปนะเขาว่าเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง
วอนจบ ยังไงก็ขอวอนนะคะทุกท่านวอนจบดราม่านางลูบนะคะเพราะว่าดราม่าต่อไปที่กำลังจะมาน่าจะแรงกว่านี้เยอะค่ะ
แต่ข่าวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นประเด็นให้คุณผู้ชมได้จับตากันหรือเปล่านะคะ
นะฮะลองดูต่อไปแต่ตอนนี้ขอแสดงความยินดีกับน้องแมนด้าก่อน
ค่ะ
นะฮะนี่คือผู้ชนะในปีนี้นะฮะ Miss Universe Thailand ที่เป็นตัวแทนของสายสะพายประเทศไทยค่ะ
แน่นอนก็ต้องรอเชียร์นางนะคะคุณผู้ชมคะยังมีข่าวความน่ารักนะคะของซุปตาตัวแม่อย่างพี่อ้ำพัชราภาคุณผู้ชมคะการที่เป็นคนดังมันก็ต้องมีเวลาที่ใครเนี่ยเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าพิมพ์
ค่ะ
inbox ว่าพี่ผมเดือดร้อนอย่างงู้นเดือดร้อนอย่างนี้ช่วยเหลือหน่อยได้ไหมครับอยากเชื่อได้เลยว่าแอนนาเป็นคนดังก็ต้องมีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่แอนนาหนูไม่มีเงินอย่างงู้นหนูไม่มีเงินอย่างนี้แต่มันก็ต้องมีการพิสูจน์ใช่ไหมว่าคนที่มาคอมเมนต์คนนั้นเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่านะคะอย่างล่าสุดเลยนะคะก็มี2พี่น้องค่ะนะคะก็ได้มีการ
ค่ะ
พิมพ์ข้อความไปหาคุณอ้ำชราภาขอความเห็นใจเพราะว่าพิการทั้งคู่นะคะคนหนึ่งนะคะก็เป็นผู้พิการครึ่งซีกพี่ชายเป็นผู้พิการทางสายตานะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไปขอความช่วยเหลือหรือว่าไปของานก็ยากที่จะได้รับการ อนุเคราะห์ถูกไหมเพราะฉะนั้นหมดหนทางแล้วจริงๆพี่อ้ำพัชราภาหนึ่งในนางเอกตัวแม่เขาก็ได้ให้คนสนิทไปสืบว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นคนจริงๆที่เดือดร้อนจริงๆใช่ไหมมีตัวตนจริงๆใช่ไหมเขาให้บอกว่าให้โพสต์ผ่าน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้อุปโลกขึ้นมาคุณอ้ำพัชราภาก็เลยมีการเนี่ยไงเห็นไหมล่าสุดส่งข้าวสารไปให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการส่งหมูหยองไปให้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ได้มีการชื่นชมคุณผู้ชมแต่เราพูดอย่างนี้ดีกว่าประเด็นแบบนี้มันเป็นสองแง่สองง่ามอย่าคิดว่าเวลาที่ทุกคนเดือดร้อนแล้วจะไปคอมเมนต์หาดาราคนโปรดได้เสมอเพราะว่าเขาก็ต้องดูกันเป็นเคส
เอาข้าวสาร
by เคสคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาอยากได้ไม่ใช่เป็นเงินนะนะเขาอยากได้แค่เขาเรียกว่าอะไรนะที่นั่งที่เป็นวีลแชร์
ค่ะ โอ้ยอันนี้น่าให้นะ
เขาอยาก ใช่เขาขอแค่ที่นั่งวีลแชร์เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพเขาอยากไปขายลอตเตอรี่อยากมีอาชีพเพราะตอนนี้เนี่ยคือเดือดร้อนมากๆต้องการทำงานแต่คนเราบางทีในการขอโอกาสเพื่อที่จะไปต่อยอดในอนาคตกับโอกาสของเขาเขาต้องการมีคนมาช่วยแค่นี้เอง
จะบอกว่าปัจจุบันคนที่เป็นดาราคนที่มีผู้ติดตามมากๆเนี่ย
ค่ะ
ได้รับข้อความขอความช่วยเหลือแบบนี้เยอะมากอย่างตัวฉันเองนะฉันพูดตรงๆนะขนาดฉันไม่ได้โด่งไม่ได้ดังฉันมีวันละ5
อืม ค่ะ ค่ะ
คน 6 คนทุกวัน
โอ้โห
ไม่มีนมลูกบ้างไม่มีอะไรบ้างจริงๆอยากจะพูดตรงๆนะตรงนี้อยากให้รัฐบาลหันมาดูแล
อ่า ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ให้ความใส่ใจตั้งกระทรวงโซเชียลอะไรขึ้นมาก็ได้หรือว่าตั้งหน่วยงานที่รับร้องเรียนแบบว่าขอความช่วยเหลืออย่างน้อยเนี่ยเชื่อว่าคนที่พิสูจน์แล้วเดือดร้อนจริงได้รับผลกระทบจริงหากได้รับการเยียวยามันก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนอีกช่องทางนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็ต้องพิจารณาเป็นเคส by เคสไปแล้วกันนะคะก็ถือว่าคุณอ้ำพัชราภาก็เป็นนางฟ้าบนดินจริงๆคุณผู้ชมขานะคะ อ่ะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมอนาวันนี้คุณแอนจักรพงศ์บอสใหญ่แห่ง
นะฮะ
JKN ผิวเขาสวยผิวเขาใสเพราะตัวช่วยดีๆค่ะ
มันมีเคล็ดลับเกิดขึ้นแล้วตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบต้องบอกก่อนว่าคุณแอน JKN เนี่ยเป็นคนดูแลรูปร่างดีมากแล้วไม่ใช่แค่รูปร่างในเรื่องของผิวคุณแอนจะใส่ใจแล้วก็พยายามหาสารสกัดที่มีประสิทธิภาพในการบำรุงผิวและทำให้ผู้หญิงเราหรือทุกเพศทุกวัยดูอ่อนกว่าวัยและผิวกระจ่างใสอย่างอุ้ยออร่ามากเลยนี่
แน่นอนคุณผู้ชมค่ะวันนี้บอกได้เลยว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ซีเทรียคุณผู้ชมค่ะจำชื่อนี้ไว้เลยนะคะทานเพียงแค่วันละ1เม็ดก่อนนอน1กล่องมี30แคปซูล
เอาอะไรอะโบกัส ค่ะ
จากปกติราคา 1,590 บาทเราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ 1,290 บาทหากคุณสนใจวันนี้สามารถเข้ามาติดตามรายละเอียดได้ในทุกช่องทางของโซเชียลมีเดีย JKN Shopping นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะอยากมีผิวพรรณที่กระจ่างใสดูมีออร่าแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยเหมือนคุณแอนก็ต้องซีเทรียค่ะ
ค่ะนะคะขออนุญาตส่งข่าวกลับไปยังคุณเค้กและคุณนัทนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณโบกัสและคุณแอนนามากๆนะครับ กลับมาติดตามข่าวได้อีกครั้งหนึ่งในเกาะติดข่าวเย็น 16:30 น.วันนี้เรา 4 คนรวมถึงทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออพูดถึงรัฐบาลเขามีไหมฮะที่แบบตั้งโซเชียลรับแบบรับร้องเรียน
ไม่น่าจะมี
ไม่มีหรอก ให้เขาไปร้องในรัฐสภาใช่ไหมฮะ เพราะว่าทุกวันนี้คนออกขอความช่วยเหลือทุกวันนะ
ฉันยังโดนเลยโดนทุกวันเลย
คนเดือดร้อนบางคนแบบเป็นหนี้รายวันไม่รู้จะไปเรียกร้องใคร
ฉันยังโดนทุกวันเลย ขอ200บ้างขอ100บ้างกินข้าวบ้างหิวข้าวบ้าง
เออ แต่18มงกุฎก็มีนะจะได้กำจัด18มงกุฎด้วย
หิวข้าวบ้างอะไรบ้าง
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เพราะดาราโดนทุกวันนี่ว่า
สรุปใคร
วันนี้อยากดูกันทุกคนเลย
อ๋อ
จริงเหรอ น่ากลัวมากเลย
ปิดแล้วนะ
อันนี้ปากกาเมื่อกี้มีพี่เค้กมา โหยมีคนดูอยู่เลยเอาปิดอนาเวลาปิดยังไงก็คือกดตรงนี้เลยใช่ไหมบ๊ายบายค่ะ